สวัสดีค่ะสิพาเข้าไปเบิ่งกรงนกยักษ์เนาะค่ะ แต่ก่อนก็เคยอ่ะ เข้ามาเลยล่ะค่ะ แต่ว่าเฮาห่างอ่ะ บ่ได้ขึ้นสะพานเนาะค่ะทุกคน นี่จะขึ้นสะพานค่ะ นกมีนกมีไก่ฟ้า หลากหลายสายพันธุ์ แต่ก่อนเขาจะเดินไปนี่ค่ะ อยู่ข้างล่าง ชมแต่ข้างล่างวันสิพาขึ้นข้างบนค่ะทุกคน นี่ค่ะ มีกรงนกใหญ่ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว มีนกหลากหลายสายพันธุ์และก็ไก่ฟ้าสีสวยๆเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งพร้อมกันเนาะค่ะ ก็ต้องขึ้นสูงในจักหน่อยค่ะทุกคน นักอ่ะ เรียนนักท่องเที่ยวกำลังมากันเต็มหนึ่งค่ะกำลังเข้ากรงนกยักษ์ เมืองนกนะคะทุกคน เดี๋ยวขึ้นไปอีกจักหน่อยก่อนค่ะ ขึ้นไปอีกจักหน่อยก่อน <laughs> เมีย นี่ค่ะ บ่รู้ชื่อเพิ่นดอกเนาะค่ะ นี่เพิ่นกินอ่า มะละกอกันค่ะ มะละกอสุก อันนี้ก็ แต่ก่อนเราอยู่แต่ข้างล่างบ่ได้ขึ้นมา นะคะแม่นนกอีหยังเนี่ยก็บ่รู้ชื่อเด้ค่ะทุกคน บรรยากาศก็เย็นเย็น แต่ว่าขึ้น เทิงภูเขาก็เมื่อยแน่เนาะค่ะ ยังสิขึ้นไปได้อีกสูงอยู่ค่ะทุกคน แต่ก่อนมาเดินทายแค่ช่วงข้างล่างไปน่ะเนาะค่ะ มันนี่มาคนเดียวค่อยๆถ่ายไปค่ะ เสียงนักเรียนค่ะทุกคน ทางเดินขึ้นมา อ๋อ ขึ้นมาข้างบนนะ มีนก มีนกไก่ฟ้าหลายค่ะ เยอะแยะเลยค่ะทุกคน แต่ก็บ่รู้ชื่อเพิ่นเนาะค่ะ นะ เบิ่งกรงเพิ่นเด้อค่ะ พูนกรงจะอยู่โขดหินพุ่นน่ะ แล้วโค้งไป ไก่เด้อค่ะ อ๋อ เพิ่นน่ะ บรรยายให้นักเรียนฟังว่าเป็นนกอีหยังค่ะ มีนกมีไก่ สวยๆเนาะค่ะ ไก่ฟ้าก็มีเด้อค่ะทุกคน เนี่ย หันมาข้างใดก็เห็นเด้อค่ะทุกคน กระจงหนู นกว่า นกยูงอินเดียขาว นกยูงอินเดีย ต้องเข้าไปเบิ่งข้างในนี่ค่ะทุกคน เห็นแต่ไก่ค่ะทุกคน กับนกตัวเล็กๆ กระจงหนู วิวคนสวยๆด้วยค่ะทุกคน มองลงไปข้างล่างค่ะทุกคน นะนกตรงนั้นจะเต็มอยู่ค่ะ เดี๋ยวให้เบิ้งกรงข้างบนเบิ่นเด้อค่ะกรงนกยักษ์เนาะ เนี่ย นี่เป็นกรงเด้อค่ะทุกคน กว้างใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ขึ้นสะเฮาขึ้นสะพานมานะคะ เพิ่นเห็นคนเพิ่นก็ฟ้าวอ่ะ หลบเนาะค่ะ พอเดินขึ้นมาข้างบน คิดว่าอยู่ข้างล่างจะดีกว่าค่ะทุกคนจะเห็นหลายนะคะ ทางนั้นก็ไปได้ค่ะเป็นเส้นทางเดินค่ะทุกคน นั่นนักเรียน มองอ่ะ นักเรียนกำลังขึ้นมากันเต็มนึงค่ะว่า <laughs> ครูพามา ทัศนศึกษาเนาะค่ะท่องเที่ยว น้ำตกจำลองอ่ะ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยแม่นป้าเลย <laughs> ผมอยากดูมุมสูงครับ กะสี เก็บคลิปยาวบ่ได้ดอกค่ะ ใบชักผู้ค่ะเต็มนึงค่ะผักอีเลิศเนาะคนอีสานเอิ้น เพราะว่ากะย่านติดอ่ะ คลิปน้องเพิ่นเนาะค่ะ เป็นนักเรียน เสีย เสียงเป็นกัน
ตามพี่พี่เขา โอ้ย
ทางเดินมันก็เฮ็ดดีดีเด้อค่ะทุกคน ต้องพยายามบอกกล้องลงข้างล่างมีแต่นักเรียนเด้อค่ะ
ลองดิลองดิ
<laughs> ได้ยินเสียงตะนก แต่บ่เห็นโตค่ะทุกคน โอ้ยนี่ยังหลายค่ะ เป็นแถวเลยค่ะทุกคน นั่นค่ะ
มีอาหารนก
หลายค่ะค่ะ แล้วคลิปนี้ก็สิจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะทุกคน เพราะว่า เก็บคลิปบ่ใครได้เนาะค่ะนักเรียนเพิ่นหลาย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชม
เร็วๆลูกเดิน
โชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ
ไม่เล่นกันนะลูก
<laughs> ค่ะ หลายค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ